สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อีกวันหนึ่ง ที่เราได้ใช้เส้นทาง 304 จากฉะเชิงเทราขึ้น โคราชครับปลายทางที่สกลนครวันนี้เรามาพร้อมกับฝ่าสายพายุฝนครับ ดูข้างหน้าครับมองไม่เห็นทางมองไม่เห็นถนนเลยครับ นี่ครับ วิ่งผ่าพายุฝนกันเลยครับ เราอุตส่าห์เดินทางวันนี้ว่าจะปลอดโปร่งกับไม่ปลอดโปร่งครับ เราใช้เส้นทาง 304 ครับตอนนี้ฝนกำลังตกหนัก ปลายทางของเราคือจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับเส้นทาง 304 ครับเป็นอย่างนี้ครับวันนี้ครับ อยู่กับความชุ่มฉ่ำของสายฝนครับ เราต้องใช้ความระมัดระวังในการ ขับ รถครับบนท้องถนนวันนี้ ผ่าพายุสายฝนกันเลยครับ ดีนะครับที่ไม่มีลมครับมีแต่ฝน ช่วงนี้ก็อยู่ ใกล้จะถึงตลาดคลองลังครับอยู่304แล้ว ฝนก็ตกดีครับ แต่ก็น้อยกว่าเมื่อกี้นิดหน่อย เริ่มเบาลงหน่อยแล้วครับ ฝนตกแล้ว แอร์มันเย็นครับก็เลยแก้มกายนิดหน่อย ข้างหน้าเราก็คือตลาดคลองลังครับ เส้นทาง304ฝนตกดีจริงๆครับ ตามหลังมาก็เบาๆหน่อยเด้อฝนมันตก เนี่ยครับวันนี้เราใช้วันนี้ก็อยู่ประมาณกี่โมงครับเนี่ยวันนี้ก็ ผมขอดูนาฬิกาแป๊บครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ จะ3 โมงแล้วครับ จะ 15 นาฬิกาแล้วจะ3 โมงแล้วครับฝนตกครับ ออกจากบ้านก็ประมาณ3 โมง ก่อน3 โมงออกจากบ้าน2 โมง 2 โมงครึ่งครับ ออกจากบ้านมา2 โมงครึ่ง นี่ก็จะ3 โมงแล้วครับ ออกจากบ้านมามีแดด ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง20 นาทีเจอฝนแล้วครับ แต่วันนี้ดีครับรถไม่ค่อยติด เพราะว่าเขากลับกันหมดแล้ว เราอาศัยกลับที่หลังเขา จะได้กลับสบายๆครับ ข้างหน้านี่ก็จะปลอดโปร่ง มองเห็นก้อนขี้เมฆครับ ฝนนี่มันชอบมาเขตอุตสาหกรรมเนี่ยครับอุตสาหกรรม304ฝนตกทุกวัน ตกให้เขาด่ากัน แถวทุ่งแถวนาไม่ยอมตก นี่ครับตลาดคลองลังครับ นี่ครับ เรียกว่าตลาดคลองลังครับ ให้เพื่อนดูข้างๆดูไม่ได้ฝนมันตกแล้วมันบังเงาครับ มันเป็นหมอกฝน ฝนตกอย่างนี้ต้อง ใช้ความระมัดระวังในการขับรถหรอครับ ถนนจะลื่นเลยครับนี่ ในรถเรามันมืดครับแต่ข้างนอกไม่มืดเท่าไหร่ครับ โอ้โห น้ำขังถนนเลยครับตกแรง ฉีดขึ้นมาหน้ากระจกเราเลย วันนี้ตลาดนัดครับ พอดีฝนมาเหมาตลาดนัดเห็นไหมครับ มีตลาดนัด อยู่ตรงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์พอดีเลย จะออกมาทำอะไรไอ้หอย
จะเลี้ยวเปล่าอาจจะเลี้ยว อาจจะเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยเราจะโดน โอ้มันเบี่ยง
เลี้ยวเลี้ยวรถจะเลี้ยว ข้างหลังมันโล่งก็เลยก็รอเนี่ยเราก็เอาแซง
นี่ครับ ฝนยังรินเม็ดอยู่เรื่อยๆครับแต่ก็ไม่แรงเหมือนเมื่อที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ครับ จะรถจะมัวหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันตกใส่ ธรรมดารถคันนี้ก็มืดอยู่แล้ว เจอละอองฝนตกใส่กันมืดกว่าเก่า เมื่อเช้านี้ไปส่งหลาน ขึ้นเครื่อง ที่ดอนเมืองครับไปนครพนม ไม่ได้ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูครับไม่ได้ อัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูครับเพราะว่ารีบครับรีบ ไม่ได้อัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูเลย ไปส่งหลานเมื่อเช้านี้ครับ ที่สนามบินดอนเมือง ขึ้นเครื่องไปลงที่นครพนมครับ หลานกลับไปหาปู่หาย่าที่นครพนม ภาพอาจจะลายตาไปหน่อยครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเครียด เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นครับตอนนี้ใช้มือกันสั่นครับ ฝนตกให้มันไม่กาดด่าน
ปุ๊บปั๊บ
ตรงนี้ตกหยุดไปนานแล้วครับดูถนนก็ดูแล้วตกมันตกไม่ค่อยแรงเนี่ยดูน้ำไม่ค่อยขังถนนแถวนี้ครับ แรงนะครับไปกันก่อนครับ รถเรามันรถ ง่ายๆว่า รถ ซื้อแกงครับไปเรื่อยๆ
ฝนตกวิ่งไวหน้ากลัวลื่น เจออะไรปุ๊บก็วิ่งไม่ทัน
แล้วฝนตกอย่างนี้แล้วก็ไปด้วยความเร็วแล้วก็โอ้ยไม่อยากจะคุยครับ ตรงนี้ฝนตกไม่แรงเท่าไหร่ครับดู
ฝนตกมันตกไปแล้ว ไม่ใช่ตกไปก่อนแต่ว่าตกไปเลย
ตกไปแล้วแต่ดูตกไม่แรงเท่าไหร่ครับนู่น ฝั่งทางนู้นมีตลาดนัดครับ ฝนไม่มาไล่เอานี่ เดี๋ยววันนี้เรา จะไปมืดตรงไหน ที่ไหน เพื่อนๆคอยติดตามรับชมครับ เราจะลงคลิปไปให้ดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตรงนี้อีกสักครู่อะ ไว้คลิปเราไว้เจอกันในคลิปตอนต่อไปครับ นะเพื่อนนะวันนี้เจอกันแบบยาวๆเลยครับ จากปราจีนบุรีปลายทาง สกลนคร ยาวแค่ไหนติดตามกันไปครับจะได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกวันครับ นี่ครับไม่มีฝนนะฝนหยุดไปแล้วครับแต่ว่าตกไม่แรงครับ เพราะว่าดูแล้วน้ำไม่ขังถนน ขอบคุณครับเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ